หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม พระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ยอดนิยมที่ทุกคนอยากมีไว้บูชา สำหรับองค์นี้เป็นพระที่ดูง่าย เป็นพระที่ไปขอความรู้กับอาจารย์อารามที่สมุทรปราการ เคยเอาไปให้อาจารย์ชาญที่มีนบุรีดู คือหลายๆคนที่ได้ดูพระองค์นี้ก็บอกว่าเป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกอยากฝากกับนักสะสมคือการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ ใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจประกอบการพิจารณาร่วมกับองค์ประกอบความเก่า วันนี้ส่องขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เห็นมุมมองเห็นภาพที่แตกต่างออกไป การที่เราได้เห็นองค์ประกอบความเก่า เห็นสนิม เห็นการผุกร่อน เห็นการเหี่ยวย่น เห็นเม็ดแร่ดินนวลอยู่ที่ผิวพระ วันนี้มองหาความสมเหตุสมผลด้วยตัวท่านเอง สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ คือเมื่อเราขยายดูผิวพระ การที่เราเห็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาไปเปรียบเทียบ เอาไว้พูดคุยกันสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธา คนที่มองข้ามเรื่องของตำหนิจุดตาย หรือแม้แต่คนที่มีเรื่องของ พระแท้ พระที่ท่านมั่นอกมั่นใจว่าเป็นพระเก่าได้อายุ ก็เอามาเทียบ เอามาดู เอามาเปรียบเทียบกันได้เลยครับ วันนี้มีภาพ มีคลิปแบบนี้ไม่ยากเลยครับ ไม่ต้องเดินหนีหรือพูดถึงแนวทางแบบนี้ว่ามันใช้ไม่ได้อะไรแบบนั้น วันนี้อยากบอกว่าท่านไม่ต้องกังวล ท่านก็เพียงนำพระที่ท่านมั่นใจ ลองส่องขยายดูเรื่องขององค์ประกอบความเก่า ดูเรื่องของการผุกร่อนที่ผิว ดูเรื่องของความเหี่ยวย่น ร่องรอยความเก่าที่วันนี้มันสามารถดูมันสามารถเปรียบเทียบได้ ฝากแง่คิดฝากข้อมูล ฝากมุมมองไว้แบบนี้ การมองหาความสมเหตุสมผล ท่านยังไปค้นคว้าต่อ หรือแม้แต่นำข้อมูลเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ เรื่องขององค์ประกอบความเก่า เรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระแบบนี้ เอาไปพูดคุย เอาไปสอบถามกับคนที่มีความรู้ด้านโลหะวิทยา เอาไว้เปรียบเทียบ เอาไว้พูดคุยกัน หาความสมเหตุสมผลไปต่อยอดกับแนวทางใหม่ๆ ผมเองคุยกับหลายๆท่าน แนวทางวิทยาศาสตร์ ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำร้ายนักสะสม ทำให้นักสะสมมีข้อมูลไปต่อยอด เพราะฉะนั้น ท่านเองต้องเปรียบเทียบ การสแกนตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ ท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อเครื่องสแกนเพียงเครื่องเดียว ท่านต้องเปรียบเทียบดู ความสามารถของเครื่องสแกนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเอง การเน้นตำหนิจุดตาย นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะถูกโน้มน้าวได้ง่าย เพราะฉะนั้นข้อมูลหลายๆด้านเป็นสิ่งที่ท่านควรมี ท่านควรใช้ในการพิจารณา เพราะฉะนั้นฝากแง่คิด ฝากมุมมองไว้ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ